เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางปราณี ผลาพรหม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอน้ำยืน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ผลการดำเนินงาน ตอนที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นางปราณี ผลาพรหม ได้ริเริ่มพัฒนาในการบริหารสถานศึกษา ร่วมกับบุคลากรทุกคน ภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนางานด้านวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่อำเภอน้ำยืน อย่างเต็มความสามารถ จนได้รับการยอมรับจากชุมชนสังคม อาทิ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับประเทศ โครงงานเรื่องเครื่องทอเสื่อพลังงานแสงอาทิตย์ รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงงานเรื่องรถมหัศจรรย์พลังงานแสงอาทิตย์ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเล่านิทานกล่อมลูก ในงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานี ครั้งที่ สิบสอง ได้รับการยกย่องเป็นสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ดีเด่น ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา ในประเด็นท้าทายเรื่องแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ของนักศึกษากศน.อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยสำนักงานกศน.กำหนดนโยบายให้สถานศึกษาในสังกัดเร่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับให้ผู้เรียนทุกระดับ มีผลคะแนนเฉลี่ยทางการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน ผ่านค่าเป้าหมายขั้นต่ำ ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สกร.อำเภอน้ำยืน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียนของทุกระดับใน ห้า สาระ เท่ากับ สี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศ แต่เมื่อวิเคราะห์คะแนนรายระดับแล้วพบว่า มีเพียงระดับประถมศึกษาเท่านั้นที่มีผลคะแนนเฉลี่ยผ่านค่าเป้าหมาย ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายนั้นยังมีผลคะแนนเฉลี่ยไม่ผ่านค่าเป้าหมายตามที่กำหนด ผู้รับการประเมินจึงกำหนดประเด็นท้าทายนี้ขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สูงขึ้น โดยใช้กระบวนการดำเนินการตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ สี่ ขั้นตอน ดังนี้ ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมวางแผนร่วมกับบุคลากร เพื่อกำหนดเป้าหมายและแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีแนวทางในการพัฒนาคือ การสร้างความตระหนักให้แก่นักศึกษา โดยการประถมนิเทศนักศึกษา สร้างความคุ้นเคยให้นักศึกษารู้จักข้อสอบ โดยการใช้ข้อสอบในการนำเข้าสู่บทเรียน ใช้ประกอบชุดการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ใช้เป็นแบบทดสอบกลางภาค มีการทดสอบ Pre-เอ็น เน็ต และจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากนั้นดำเนินการตามแนวทางดังกล่าว และจัดการทดสอบ เอ็น เน็ต และสร้างความเข้าใจกับคณะกรรมการคุมสอบ พร้อมทั้งมีการกำกับติดตามนิเทศอย่างเป็นระบบ ขั้นการตรวจสอบ บุคลากรทุกคนเก็บรวบรวมข้อมูลผลการดำเนินงาน วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลการดำเนินงาน วิเคราะห์สถิติ คะแนนสูงต่ำรายบุคคล ร่วมกัน พี แอล ซี หาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในภาคเรียนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้รับบริการ ครูทุกคนได้รับการพัฒนาตามแนวทางการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย บุคลากรทุกคนสามารถดำเนินงานตามแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษากศน.ที่คาดว่าจะจบ ได้รับการพัฒนาตามแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษามีความพึงพอใจต่อการเข้ารับการพัฒนาด้วยแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบระดับชาติ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้าห้า ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนน สี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศ ผลการเปรียบเทียบรายระดับเทียบกับภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประถมศึกษาลดลง คะแนนเฉลี่ยระดับม.ต้น เพิ่มขึ้น และคะแนนเฉลี่ยระดับม.ปลาย เพิ่มขึ้น สรุปผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย บุคลากรของสถานศึกษาสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนตามแนวทางการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษา ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศทั้งสองภาคเรียน โดยระดับประถมศึกษา ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงทุกภาคเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านค่าเป้าหมายขั้นต่ำในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยังไม่ผ่านค่าเป้าหมาย แต่มีแนวโน้มในเชิงพัฒนาขึ้น ผู้รับการประเมินขอยุติการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง